สองพ่อลูกตระกูลฮุนเซนยังแซะไทยไม่เลิกภายหลังจากเมื่อวานนี้นางคิมมินอารัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของเกาหลีใต้คนที่สองเดินทางเข้าพบฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเพื่อทวงถามกรณี จับกุม คนเกาหลีใต้จำนวน หกสิบเอ็ด คนของตม.เกาหลีรวมถึงสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่มีคนเกาหลีใต้ ตกเป็นเหยื่อของ แก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็สแกมเมอร์ในกัมพูชาปีนี้ครึ่งปีแรกถึง สามร้อยสาม คดี แล้วก็มีกรณีที่ หนุ่มอายุ ยี่สิบสอง ปีชาวเกาหลีใต้เสียชีวิต ที่กัมพูชา แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็เป็นกรณีที่หญิงสาวอายุ สามสิบ ปีเสียชีวิตบริเวณพรมแดนเวียดนามกับกัมพูชา โดยที่นางคิมมินอาอยากให้ทางกัมพูชาเนี่ยช่วยติดตามความคืบหน้าแล้วก็ เคร่งครัดเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีกับกลุ่มสแกมเมอร์กลุ่มคอลเซ็นเตอร์แล้วก็กลุ่มหลอกลวงคนเกาหลีใต้แล้วก็ขอให้มีการประสานงานอย่างใกล้ชิดกับทางรัฐบาลเกาหลีใต้เพื่อดำเนินการเรื่องนี้ทั้งนี้ในระหว่างการหารือเนี่ยนายฮุนมาเน็ตเนี่ยได้มีการ พูดกับนางคิมมินอาถึงกรณีที่มีประเทศเพื่อนบ้านประเทศหนึ่งต้องการที่จะเรียกว่าประสานงานกับทางประธานาธิบดีเกาหลีใต้เพื่อที่จะปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์โดยนายฮุนมาเน็ตระบุว่าบอกประเทศนั้นด้วยว่าไม่จำเป็นจะต้องมาก้าวล่วงปัญหาภายในของกัมพูชาเพราะว่ากัมพูชาจะจัดการแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเองให้ไปจัดการแก้ไขปัญหาของตัวเองก่อนให้ได้ก่อนนี่คือคำพูดที่นายฮุนมาเน็ตพูดกับรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของเกาหลีใต้ขณะที่เมื่อวานเนี่ยฮุนเซนเนี่ยก็ได้พูดกับเรียกว่าประชาชนในพื้นที่แล้วก็มีการรายงานจากสื่อท้องถิ่นโดยระบุว่าจะไม่ยอมให้ไทยละเมิดอีกถ้าเกิดไทยละเมิดรอบนี้เนี่ยก็จะจัดหนักจัดเต็มกับไทยแล้วก็จะดำเนินการในทันทีแล้วก็รวมถึงบอกว่าภายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ถ้าไทยยังไม่เปิดด่านก็จะยุติการซื้อขายสินค้าจากประเทศไทยทั้งหมดแล้วก็จะแฉนักการเมืองที่ไปเปิดบ่อนการพนันในกัมพูชา ด้านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยตอบโต้ฮุนมาเน็ตเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกประเทศไทยมีปัญหาที่เดียวอย่างที่ทุกคนทราบ